Like a Hellcat.
Hi everyone, welcome back again to English class with Teacher Juk. How are you? I hope all of you will be fine and I'm fine too. สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีผู้ปกครองทุกท่านด้วยค่ะ วันนี้ก็มาพบกับครูจุ๊กอีกหนึ่งครั้งนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ วันนี้เด็กๆจะต้องเรียนอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ Okay, before to study, I would like to tell you something. Don't forget to wear a mask all the time before you go out and wash your hands every time when you touch everything. ก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะครูจุ๊กก็มีเรื่องที่จะย้ำเตือนเด็กๆนะคะว่าให้นักเรียนนะคะหมั่นสวมใส่แมสนะคะ ตลอดเวลาก่อนที่นักเรียนจะออกจากบ้าน รวมถึงหมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ In English class, there are two books like this. The first one is pupil's book and the second one is activity book. ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนจะต้องมีหนังสือด้วยกันทั้งหมด 2 เล่มตามรูปนี้เลยนะคะ เล่มแรกนะคะจะเป็นหนังสือเรียนและเล่มที่ 2 จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดค่ะ Okay, are you ready for today? For today, you have to use the activity book. สำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนจะต้องใช้หนังสือเล่มนี้นั่นเอง จะเป็นหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ไปเตรียมหนังสือเล่มนี้กันเลยค่ะ It's time to review 12 months of the year. ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์เดือนทั้ง 12 เดือนกันก่อนเลยดีกว่านะคะคำแรกค่ะ The first one is January, J A N U A R Y. Number two is February, F E B R U A R Y. Number three is March, M A R C H. Number four, April, A P R I L. Number five, May, M A Y. Number six, June, J U N E. Number seven, July, J U L Y. Number eight, August, A U G U S T. Number nine, September, S E P T E M B E R.
Number 10, October. O C T O B E R. Number 11, November. N O V E M B E R. And number 12, December. D E C E M B E R. So what do you do for today? The activity for today is open your activity book and turn to page 6 so we can complete the exercise. สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ และเปิดไปที่หน้าที่ 6 เลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมในหน้านี้กันค่ะ มาดูในส่วนของข้อ 5 ใหญ่กันก่อนเลยนะคะ ในข้อ 5 ใหญ่นะคะ you have to write the months in order. นักเรียนจะต้องเขียนตัวอักษรในแต่ละเดือนที่หายไปนะคะ โดยนักเรียนสามารถกลับไปย้อนดูในต้นคลิปนะคะว่าตัวอักษรของแต่ละเดือนมีอะไรบ้าง สะกดอย่างไร นักเรียนสามารถย้อนกลับไปดูต้นคลิปและทำลงไปได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูในส่วนคำถามของตรงนี้นะคะ คำถามถามว่า How many months are there? How many months are there? มีเดือนอยู่ทั้งหมดกี่เดือน ครูจุ๊กพูดย้ำบ่อยมากๆเลยในคลิปแรกนะคะ ครูจุ๊กจะพูดว่า There are 12 months of the year. There are 12 months of the year. 1 ปีมีทั้งหมด 12 เดือน เพราะฉะนั้นในส่วนของข้อนี้ตอบว่ามีกี่เดือนคะ เก่งมากค่ะ 12 เดือน คำว่า 12 ภาษาอังกฤษสะกดว่ายังไงคะ T W E L V E T W E L V E เก่งมากค่ะ ตอบลงไปนะคะ Okay, in number 6, you have to answer two questions. ในส่วนของข้อ 6 ใหญ่นี้นะคะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามด้วยกัน 2 ข้อด้วยกัน มาดูที่ข้อแรกก่อนนะคะ ข้อแรกคำถามถามว่า What month is it? What month is it? มันคือเดือนอะไร นักเรียนเห็นเลข 5 ข้างๆไหมคะ ใช่แล้ว เลข 5 มันคือเดือนอะไรนะคะ ลองนับไปสิ January, February, March, April, May. It's May ใช่แล้ว ตอบลงไปนะคะ และในส่วนอีกหนึ่งข้อ ข้อที่ 2 ถามว่า What's your favorite month? What's your favorite month? เดือนอะไรเป็นเดือนที่นักเรียนชื่นชอบ หรือว่าเดือนไหนที่นักเรียนชอบนั่นเอง ให้นักเรียนเขียนตอบลงไปค่ะ Okay, for today, there is a homework for you. The homework is on page 84 ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็จะมีการบ้านนะคะให้เด็กๆทำด้วยนะคะสำหรับการบ้านนะคะจะอยู่ในหน้าที่ 84 ค่ะ เด็กๆเปิดไปที่หน้า 84 นะคะตามรูปเลยง่ายใช่ไหมคะวันนี้สำหรับการบ้าน การบ้านนะคะให้นักเรียนนะคะ เขียนเติมตัวอักษรในแต่ละเดือนลงไปให้ถูกต้องเหมือนที่เราได้เรียนมาแล้วง่ายใช่ไหมคะ Okay, I think the time is over for English class. Thanks for watching. See you later. Goodbye.